สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง noomer one นะครับผม อยู่กับเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคย ไม่รู้ว่ามีใครรอกันอยู่ไหมนะครับสำหรับซีรีส์เปิดตำรานะครับ วันนี้จะมารีวิวคุกกี้เพสโต้โหระพานะครับ คุณลุงคอนยักษ์ธาตุลมของเรานั่นเอง เป็น fighter ธาตุลมตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า skill เป็นยังไง แล้วก็ของเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มจาก passive นะครับ อ่า passive จานที่ดีที่สุดก็คือ เมื่อโจมตีนะครับ จะเก็บ stack เนาะห้า stack stack หนึ่งได้ damage สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะทำให้ท่าตีธรรมดาและท่าชาร์จตีแรงขึ้น อ่า หมายความว่า เราควรจะต้องเก็บ stack ห้า stack เราก็จะได้ damage ที่แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับท่าชาร์จตีนี่ ก็คือท่านี้นะครับ เพสโต้บดกับโหระพาทุบนะครับ ซึ่งโหระพาทุบก็คือโหระพา smash นะครับ ใน passive อาจจะแปลผิดนิดนึงสำหรับท่าชาร์จหมุน damage ครั้งหนึ่งอยู่ที่ สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีธรรมดาก็ประมาณตัวเลขตามนี้เลย แล้วก็จะได้เกจชาร์จเนาะ passive ก็คือตีแล้วได้เกจชาร์จด้วยเนาะเพื่อที่จะเอาเกจชาร์จมาชาร์จโจมตีเป็นหมุนหมุนเป็นท่าตีหมุนหมุนอ่าท่าที่สอง skill พิเศษ โหระพาบท ก็ cooldown สิบวินะครับ เป็นการเหมือนปาดไปข้างหน้าระยะไกลเนาะ damage สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ได้เกจชาร์จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กดได้ สอง ครั้ง อ่า ถ้าสุดท้าย ultimate นะครับ damage หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้รับเกจชาร์จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ท่านี้จะเป็นการกระโดดแล้วก็ทุบลงมาเป็นวงกว้างนะครับ โดยรวมเจ้าตัวนี้มันจะคล้ายๆกับเจ้าผิวเลมอนเนาะน่าเนี่ยผิวเลมอน โจมตีได้เกจชาร์จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ อ่า แต่ถ้าเป็นลุงโหระพาเนี่ย damage จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่า แต่ cooldown จะนานกว่า หนึ่ง วิเนาะยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า วิธีการเล่นเนี่ยในความเป็นจริงมันคือเลผิวเลมอนในร่างตีใกล้นะครับ คือตีตีปล่อย skill เก็บเกจชาร์จประมาณนั้น อ่า มาดูการอัพดาวกันบ้างครับ สอง ดาวจะทำให้ skill พิเศษเนี่ยใช้ได้ สอง ครั้งที่ผมพูดเมื่อกี้เนาะ ถ้าเรา หนึ่ง ดาว skill พิเศษใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย อ่าสามดาวก็เพิ่ม stat พื้นฐานธรรมดาไม่มีอะไร สี่ ดาวก็คือจะทำให้ effect passive เนี่ยแรงขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า อันนี้ก็คือ สี่ ดาวก็จะทำให้ท่าหมุนของเรามันแรงขึ้นนั่นเอง เพราะการเก็บ stack เราดีขึ้น อ่า ส่วน ห้า ดาวก็เพิ่มความแรงของ skill ultimate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ได้รับเกจชาร์จเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที อ่า เห็นไหมความหมายคือ ตัวเนี้ย skill ultimate จะแรงมาก แล้วก็เน้นเก็บเกจชาร์จอ่าเพื่อที่จะมากดการโจมตีชาร์จเพโตบท ตัวนี้นะครับ สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นการหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับผิวเลมอนก็จะเป็นการชาร์จยิงรัวๆเนาะอ่าส่วนพวก skill พิเศษหรือท่าไม้ตายเนี่ย ก็เน้นเอาไว้เก็บเกจเนาะเนี่ย skill พิเศษได้เกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าท่าไม้ตายก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้า ห้า ดาวท่าไม้ตายก็ได้เพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ตีธรรมดาก็ได้เกจชาร์จประมาณนี้นะครับ ทีที่ หนึ่ง ทีที่ สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ทีที่ สาม สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยมันเล่นเหมือนผิวเลมอนเลยก็คือเก็บเกจเก็บเกจแล้วก็ชาร์จหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดของมันกันบ้าง การ์ดเนี่ย stat พื้นฐานจะเป็นเพิ่มอัตรา cri ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมี สอง buff เนาะ buff แรกก็คือถ้าตี หนึ่ง ครั้งได้เสียหายธาตุยี่สิบห้า ถ้ากด skill พิเศษ จะได้อัตรา cri สิบห้าอ่า ตรงนี้สำคัญนะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้า max เนี่ย max stack เนี่ยก็คือความเสียหายธาตุเจ็ดสิบห้า แล้วก็ cri rate สิบห้าเปอร์อ่า หมายความว่าคุณควรจะตี สาม ครั้งเพื่อเอาความเสียหายธาตุ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อน ก่อนที่คุณจะท่าไม้ตายหรือก่อนที่คุณจะหมุน ในขณะเดียวกันตัว passive เนี่ย ก็ต้องเก็บ ห้า stack ก่อน เพื่อทำให้ท่าหมุนเนี่ยแรงที่สุด เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าจะเร่งประสิทธิภาพของ damage อะเราควรจะต้องเก็บ stack การ์ดแล้วก็เก็บ stack passive ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยมากดชาร์จตี หรือเจ้าตัวเพชรโตบทนี้เนาะ อ่า ซึ่งชุดที่มันใส่เนี่ย ผม spoil นิดนึงเลยว่าใช้ชุดนักล่า เพราะว่าเราเน้นการปั่น การปั่นหรือการชาร์จตีเนี่ยมันนับเป็นการโจมตีพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเอฟเฟกของชุดนักล่าเนี่ยจะให้ผลให้เจ้าลุงเนี่ยตีแรงมาก ส่วน op นะครับ op ที่ชุดเราจะใช้เป็น สาม โจมตี สาม cri damage เลย อ่าอย่างหมวกเมื่อกี้โจมตี cri อ่า เสื้อก็โจมตี cri กางเกงก็โจมตี cri อ่า จะเห็นว่าเราไม่มี cri rate เลยนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้ว cri rate มาจากไหน เนี่ยขนาดค้อนนะครับ ค้อนเรายังเป็นโจมตีธาตุลมสองอันเลย ไม่มี cri rate เลยนะครับ ทีนี้ cri rate มาจากไหน อ่าหนึ่งจำได้ไหมการ์ดได้ cri rate ยี่สิบห้าเปอร์ บวกกับชุดนักล่านะครับ นี่เรามาดู cri rate มันอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วเราจำเอฟเฟกของการ์ดได้ไหม เมื่อเรากดโจมตีพิเศษหนึ่งครั้ง เอฟเฟกของการ์ดนะ อ่า เดี๋ยวดูชุดก่อน ชุดจะเป็นอัตรา cri cri damage แล้วก็โจมตีพื้นฐาน แต่ละชิ้น นี่ส่วนการ์ด นี่ด้านล่างนะครับ เอฟเฟกเลือดลด เมื่อกดโจมตีพิเศษได้เอฟเฟกเลือดลด เอฟเฟกเลือดลด บวกอัตรา cri อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่า แปดสิบห้า บวก สิบห้า ทำให้ลุงเนี่ยมี cri rate ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ cri แบบชัวร์ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่จำเป็นต้อง option cri rate เลย เพราะฉะนั้น option เราผมย้ำอีกทีหนึ่งอาวุธโจมลมสอง เสื้อกางเกงหมวกเป็น cri damage สามโจมตีสาม แต่ก็จะมีบิวอื่นๆนะครับ เช่น โจมตีสอง cri damage สี่หรือโจมตีสี่ cri damage สองอ่า ก็มีเหมือนกัน แต่ผมใช้โจมตีสาม cri damage สามนะครับ stat ออกมาโดยรวมได้ประมาณนี้เลย damage พันเก้า cri แปดห้า cri damage สองร้อยหกสิบ ทีนี้เรามาดูใน rank Raid Champion ของธาตุลมกันบ้าง และในระดับ top top เขาใช้ option อะไรกันบ้าง อ่า คนนี้โจม cri damage โจม cri damage แล้วก็โจม cri damage อาวุธเป็นลมลมเหมือนของผมเลยนะครับ อันนี้ อ่า คนที่สองโจม cri โจม cri โจม cri อ่า เหมือนกันอีกแล้วนะครับ อาวุธลมลม อ่า คนสุดท้ายปุ๊บ cri cri โจมโจม cri cri อ่า คนนี้ใช้สองโจมสี่ cri เห็นไหมครับ จะเป็นอีกบิวหนึ่งนะ อันนี้ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มัน cri rate ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราโถม cri rate ไปเลยสี่ช่องใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยหรือว่าถ้าคุณกดได้ cri damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย หลายๆช่องอ่ะ คุณก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน มาดูกันอีกสักตี้หนึ่งนะครับ อ่า cri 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 โจมโจม เห็นไหม คนนี้ก็เป็น cri สี่โจมสอง แล้วก็อาวุธเป็นลมลม อ่า คนนี้โจม cri โจม cri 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 อ่า ก็คือ cri สี่โจมสองเหมือนกัน อ่า โจม cri โจม cri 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 อ่า cri สี่โจมสองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันบ้าง อ่า เรามาเล่นในโหมดเคลียร์มอนนะครับ อ่า นี่ อันนี้คือ skill พิเศษนะครับ จะเห็นว่าระยะมันไกลมากเลยนะปาด อ่า ส่วนอันนี้คือชาร์จนะครับ อ่า ตีธรรมดาก็ได้เกจเหมือนกัน กด skill พิเศษก็ได้เกจเหมือนกันนะครับ หลอดเหลืองๆขั้นใต้ตัวลุงก็คือเกจนะ นี่ทุบไกลมากนะครับ ไกลและแรงด้วยนะครับสำหรับท่าทุบ อ่า ทุบแล้วได้ cri rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ active card เนาะ อ่า แล้วก็ปั่นปั่นปั่นไปครับ มีเกจเราก็ปั่นปั่นปั่นไป นี่ทุบทุบทุบ อ่า อันนี้ท่าไม้ตายครับ ชาร์จแล้วก็ทุบตู้มลงมาแล้วก็ได้เกจครึ่งหลอด ท่าไม้ตายก็เป็นท่าที่ทำให้เราเก็บเกจได้ดีที่สุดเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าทั้งการโจมตีธรรมดาเนี่ย แล้วก็ท่าชาร์จตีท่า skill พิเศษเนาะ แล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ย คือเราเน้นเก็บเกจแล้วเราก็มาปั่นยาวๆเลยนะครับ อ่า วิธีการเล่นตัวนี้ก็ประมาณนี้ เล่นง่ายมากๆ แทบจะมากที่สุดในตัวสาย fighter แล้ว ทีนี้เรามาดูการใช้งานจริงในโหมด Raid Champion กันบ้าง ซึ่ง Raid Champion ธาตุลมเนี่ย ผมเล่นวันสุดท้ายตอนสองทุ่มนะ มีเวลาเล่นแค่สองชั่วโมง แทบจะไม่ได้แกะอะไรเลยก็เล่นไปตามสภาพ อ่ะ มาถึง skill พิเศษทุบสามที skill พิเศษปึ๊บ แล้วก็ปั่น อ่ะ เราจะได้ห้า stack แล้วเราก็ปั่น อ่ะ นอกนั้นเราก็เล่นกันไปตามเกมนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยไหลไปกันยาวๆเลยนะครับผม เกจเต็มแล้วก็ปั่นปั่นช่วยกันปั่นไปยาวๆนะครับ ย้ำอีกทีว่าตี้นี้เราเล่นกันวันสุดท้ายตอนสองทุ่มเนาะมีเวลาสองชั่วโมง ก็เลยหาลุงเซตโจรไม่ได้เล่นเป็นเซตนักล่าหมดเลยนะครับ คะแนนก็เล่นเท่าที่ทำได้เนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็หวังว่าหลายๆคนที่รอรีวิวลุงน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ว่าถ้าสุ่มเจ้าลุงมาเล่นแล้ว วิธีการเล่นจะเป็นยังไงแรงไม่แรงของบิ้วยังไงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคุกกี้รสเพสโต้โหระพาหรือเจ้าลุงลมของเรานั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับมีอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าอยากเล่นเจ้าลุงลมเพสโต้โหระพาก็คือพะพามหัวหน้าทหารรับจ้างเกาะเหล็กหรือ skin ของเจ้าเพสโต้โหระพานั่นเอง ความเท่เพิ่มขึ้นมา สามร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความเก่งเพิ่มขึ้นมา เจ็ดร้อยล้านแปดหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ผมก็ขอเตือนเพื่อนๆกันไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มลุงในช่วงนี้นะ เพราะว่า patch อัปเดตวันที่สี่ธันวาเนี่ยเขาปล่อยออกมาแล้วเนาะมันจะมีการปรับ balance ลุงนะครับ โดยการเพิ่ม delay animation ทำให้ลุงเนี่ยมีความคล่องตัวลดลงนะครับ แต่เขาบอกว่าก็จะมีการเพิ่ม damage เข้ามาทดแทน ซึ่งเดี๋ยวเรามารีวิวกันเต็มๆอีกทีนึง ในวันที่สี่ธันวานะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง noomer one กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ